คันนี้บอกเลยอย่างสวยนะคะ Toyota Yaris Hatchback ได้หลังคาดำด้วยนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์โคตรน้อยแค่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ปีก็ใหม่มากนะคะ ได้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาอย่างว้าว เครดิตดีประวัติดีพี่จัดเลยฟรีดาวน์ได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพพี่ค่ะ ถ้ากำลังมองหารถโคตรสวยสภาพเดิม ไมล์น้อยนะคะ ใช้งานน้อยนะ บอกเลยคันนี้โคตรคุ้มนะคะ ถ้าใครชอบแล้วรีบจับรีบจองกันให้ไวดูคลิปเต็ม อี พี นี้ให้จบแล้วนะคะ สนใจทักเข้ามาได้เลยทุกช่องทางที่ให้การติดต่อไว้พี่ค่ะ บอกเลยคันนี้นะ ใครได้ไปนะ โคตรคุ้มอย่างว้าวนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนซื้อรถกับอิ๋วนะ เจอกันได้นะคะ ในคลิปเต็มช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด เอ จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด เอ นะคะวันนี้เจอเจอกันอีกแล้วหนึ่งคันนะคะ รับเข้ามาเพิ่มอีกแล้วอย่างน้อง โตโยต้ายารีส หนึ่งจุดสอง ได้สปอร์ตพรีเมียมนะคันนี้หลังคาดำจัดเลยนะคะ สภาพโคตรใหม่โคตรกริบอย่างว้าวนะคะ ได้สภาพแบบอย่างเดิมแท้ๆนะคะ รถแบบใช้งานน้อยมาก ไมล์แท้แค่ เจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองพี่คะนะคะ เครดิตดีประวัติดีพี่จัดเลยฟรีดาวน์นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนภาคไหนทั่วไทยพี่นะคะ เรามีบริการดูแลให้ได้ถึงหน้าบ้านหน้าชานเรือนเลยนะ มีบริการรถสไลด์นะคะ ส่งให้นะคะพี่นะคะ ถ้าเกิดไม่สะดวกมารับรถนะพี่นะคะ ไม่สะดวกมารับรถเรามีบริการดูแลให้ทั้งในเรื่องของเอกสารและเรื่องของรถเลยนะคะ ซื้อรถกับเรารถเกรด เอ เราคัดมาให้แล้วคุณภาพบอกเลยว่าคับแก้วนะคะ สภาพรถเดิมแน่แท้แน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เล่มตรงนะคะ ต่อภาษีทะเบียนได้ปกตินะคะ แบบสภาพแบบบอกเลยนะคะ รถของเรานะใสๆใหม่ๆกิ๊กๆกรุบๆเลยนะคะ คันนี้นะคะมีมาให้พร้อมแล้วเรียบร้อย ทุกสิ่งอย่างซื้อออกกับเราไปนะคะ ใช้งานได้ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ สบายใจหายห่วงบอกเลยเกรด เอ สุดๆนะคะ ก็คือช่องอิ๋วรถรวมรถมือสองคุณภาพเกรด เอ นะคะพี่จ๋านะวันนี้นะอิ๋วมาจัดให้อีกหนึ่งคันนะคะ ตามคำเรียกร้องนะคะ เพราะว่ารถยาริสนะคะ แล้วราคาเบาไมล์น้อยนะคะ ใช้งานน้อยนะคะ ปีใหม่ๆนะคะ รวมอยู่ที่นี่หมดแล้วพี่คะอ่ะเรามาดูนะคะ สภาพนะคะ เดิมๆของน้องเรามาดูกันทีละส่วนมาเลยจ้า มาเรามาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะไฟคู่หน้านะคะ บอกเลย multi-reflector อย่างใสอย่างแจ่มอย่างว้าวนะคะพี่คะนะคะ ไฟคู่หน้าให้ดูใกล้ๆเบ้าแท้เบ้าเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีส่วนไหนนะคะ ที่จะไม่แท้ไม่เดิมรอยต่อระหว่างกันชนนะคะ รอยต่อระหว่างกันชนหน้านะคะ แนบชิดสนิทอย่างว้าวเลยบอกเลยเหลี่ยมสีคมนะคะนี่ไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีรอยบุบใดๆทั้งสิ้นสีแท้สีเดิมจากโรงงานนะคะไฟตัดหมอกไหมมีมาให้แล้วเรียบร้อยตัวนี้กระจังหน้าแบบแมสนะอ่ะกระจังหน้าแบบเม็ดพร้อมกับอ่าโลโก้แท้โตโยต้าสีโครเมียมตัดกับสีดำบอกเลยรุ่นนี้เป็นรุ่นเฉพาะรุ่นนะคะนี่หลังคาดำแล้วเรียบร้อยนะคะได้มาจากโรงงานไม่ได้ทำเองไม่ได้แรปมานะพี่จ๋ารุ่นนี้บอกเลยย้ำเลยนะคะเป็นรุ่นสปอร์ตนะสปอร์ตแล้วก็ได้รุ่นพรีเมียมอีกต่างหากนะคะ นี่ดูนะคะด้านล่างนะเรามาดูตัวยางกันบ้างดีกว่ายางแท้ยางเดิมนะคะยางแท้จากอ่าอันนี้ได้เป็นดันลอปนะนะคะแล้วก็นะคะล้อแม็กนะแม็กแท้ two-tone จากโรงงานของแท้จากโตโยต้าได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะพี่จ๋าได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะดอกยางยังเหลือเหลือเลยนะคะดอกยางยังเหลือเหลือแล้วได้ยางขอบ สิบห้า นะ อาร์ สิบห้า เรียบร้อยนะคะพี่จ๋าดิสเบรกยังอยู่เยอะๆเลยนะคะนะคะด้านในนะคะในส่วนของโช้คนะอ่ะด้านในตัวโช้คนะคะไม่มีรอยคราบน้ำมันใดๆเคลอะเลยนะคะนี่ รับประกันแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบหัวน็อตทุกหัวนะคะไม่มีขยับแน่นอนพี่จ๋านะคะสภาพเดิมสภาพแดะสภาพเดิมสภาพแท้พี่จัดไปเลยคันนี้นะใครได้ไปนะไม่เจ็ดพันบอกเลยเหมือนสภาพป้ายแดงเลยนะคะแต่ได้ราคาในราคารถใช้ใช้แล้วอ่ะคุ้มก็คุ้มนะคะคุ้มแบบคุ้มโคตรๆคุ้มสุดๆไปเลยคันนี้นะคะ อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคันนี้บอกเลยนะประวัติดีฟรีดาวผ่อนเริ่มต้นอยู่แค่นะคะประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะตลอดอายุสัญญานะคะพี่ขาถ้าชอบแล้วรีบจับรีบจองกันให้ไวนะคะอิวให้ดูสภาพภายนอกก่อนให้ดูสภาพภายนอกอย่างสวยอย่างแจ่มอย่างว้าวสีสีเสมอนะคะกระจกมองข้างสีดำมีไฟเลี้ยวข้างกระจกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเดินดูรอบข้างติดฟิล์มมาให้แล้วนะจ๊ะฟิล์มรอบคันแล้วเรียบร้อยตัวนี้เป็นตัวรุ่นห้าประตูนะคะตัวหนังสือยาริสตรงรุ่นนะคะยาริสตรงรุ่นโลโก้แท้โลโก้แท้นะคะโลโก้แท้จากโรงงานไฟตาด้านท้ายนะคะไฟออกหมดนะอ่ะมุมนะคะแก้มแก้มอ่าแก้มหลังนะมุมหลังนะไม่มีเบียดมาแน่นอนนะคะล้อแม็กก็ไม่มีรอยเบียดจากฟุตบาทใดๆทั้งสิ้นนะคะถือว่าแบบได้คันนี้ไปนะอย่างคุ้มอย่างว้าวนะคะสปอยเลอร์ติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเสาวิทยุได้เป็นแบบครีบฉลามนะคะรุ่นนี้บอกเลยออปชั่นเต็มนะคะตัวท็อปนะคะออปชั่นมาสุดเลยนะคะสเกิร์ตนะคะได้มารอบคันติดแล้วกับโรงงานให้มานะคะพี่จ๋านะคะอย่างแจ่มอย่างว้าวคันนี้นะคะนี่นะคะกล้องถอยมาให้แล้วนะคะอ่าแล้วก็ เอ่อ ทะเบียนนะคะจองคันนี้ได้คันนี้นะคะแต่รถเรานะยังมีอีกหลายคันนะพี่แต่คันนี้อยากนำเสนอเพราะว่าไมล์น้อยสภาพสวยสภาพเป๊ะนะคะนี่นะคะให้ดูอีกด้านหนึ่งให้ดูเหลี่ยมดูอีกด้านหนึ่งนะคะพี่ค่ะสีนี้นะสีขาวนะเป็นขาวมุกด้วยนะคะเป็นสีขาวมุกด้วยนะสีนี้ไม่มีส่วนไหนที่จะไม่เสมอนะสีแท้เหลี่ยมคมเดิมนะคะอ่าไม่มีรอยขรุขระเลยนะคะไม่มีขรุไม่มีขาไม่มีลักยิ้มไม่มีบุบใดๆทั้งสิ้นท้าให้ลองเลยท้าให้มาได้เลยตัวนี้นะคะขีดเส้นสายของไฟนะคะบอกเลยนะ Daytime Running Light มีมาให้แล้วครบครบนะคะนะคะโหใครได้ไปนะยินดีกับเจ้าของใหม่ด้วยนะคะ ยินดีกับเจ้าของใหม่เจ้าของเดิมเลยนะคะกระจกบานแท้จากโตโยต้านะคะทั้งสี่บานนะกระจกบานแท้โตโยต้ามีโลโก้มาให้แล้วเรียบร้อยพี่ค่ะรุ่นนี้นะคะมีระบบกันหนีบให้แล้วด้วยนะคะจ้ะอ่ะเรามาดูสภาพด้านในพี่ค่ะนี่จัดมาเลยนะคะโครงของประตูนะคะประตูแท้ประตูเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะรอยตรงไหนอยู่ครบแผงข้างประตูนะคะประตูแท้ประตูเดิมนะคะไม่มีจุดไหนเปลี่ยนหัวน็อตไม่ขยับเลยนะคะหัวน็อตไม่ขยับเลยนะคะมาดูเสาหลักด้านหน้านะคะพี่จ๋านี้นะคะหัวน็อตนะหัวไหนมีขยับมีรอยประแจไขไม่ใช่เดิมแน่นอนแต่คันนี้บอกเลยไม่มีนะคะไม่มีนะ แผ่นรับประกันนะคะแผ่นรับประกันแผ่นรายละเอียดจากโรงงานนะคะคำเตือนคำอะไรจากโรงงานมีครบนะคะพี่จ๋านะคะมีครบเลยนะคะมีครบเลยนะคะนี่ไม่มีส่วนไหนฉีกขาดนะสภาพด้านในพวงมาลัยได้เป็นหุ้มหนังสามก้านพวงมาลัย multifunction นะคะกุญแจแบบ push start smart keyless ให้เรียบร้อยนะคะหน้าจอแบบ ดี วี ดี นะคะแอร์ auto อัตโนมัติเครื่อง เกียร์อัตโนมัตินะคะใช้งานได้ทุกเกียร์บอกเลยอย่างคุ้มอย่างว้าวเบาะหนังแท้จากโรงงานนะคะพี่คะ เบาะหนังแท้สีดำเดินด้วยด้ายสีน้ำเงินตัดกันอย่างโฉบเฉี่ยวลงตัวมากบอกเลยคันนี้อย่างหรูเบาะนุ่มเบาะตึงเบาะแท้นะคะอ่าไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นบอกเลยใช้งานอย่างน้อยนะคะน้อยมากๆสอดคล้องกับพวงมาลัยที่แทบจะไม่มีรอยอะไรเลยนะคะสอดคล้องกับเลขไมล์นะคะเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดพัน พี่บอกเลยนะคะผ่อนก็แค่ประมาณ เจ็ดพัน เหมือนกันตลอดอายุสัญญานะคะรีบจับรีบจองกันให้ไวนะพี่ฮะรุ่นนี้นะบอกเลยนะเห็นไหมฮะนี่มันเป็น smart keyless เรากดตรงนี้ได้เลยนะคะกดล็อกได้เลยกดปลดล็อกได้เลยนะคะอ่ะแล้วก็เครื่องแท้เครื่องเดิมไม่มีตัดไม่มีแต่งแน่นอนพี่จ๋าถ้าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมนะติดต่ออยู่มาเลยนะคะ add ไลน์ได้นะคะตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนะคะหรือนะคะอิวทวนให้อีกที ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะบางทีแบบว่าทุลักทุเลนิดนึงนะวันนี้นะนะคะสภาพอากาศก็ไม่พร้อมนะ แต่เรานะคะต้องรีบมารีวิวรถให้พี่ๆเลยพี่จ๋าอ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้นะ ถ้าใครอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมนะ หรือชอบแล้วนะ ทักมาเลยรีบจับรีบจองกันให้ไวนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้านะคะ ถ้าให้ข้อมูลไม่ครบนะคะ ประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ด้วยนะคะ แล้วนะคะอย่าลืมให้กำลังใจกันนะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดแจ้งเตือนสั่นกระดิ่งนะคะ มีรถสวยๆ ใหม่ๆ จะรีบมาอัปเดตให้นะคะ บอกเลยรถทุกคันของเราจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ซื้อสดก็ได้ ยินดีบริการทั่วประเทศไทยนะคะ ซื้อได้ทุกช่องทางนะคะ งานเร็วงานไวไว้ใจอยู่นะอ่ะโอเค อี พี นี้นะคะ ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เป็นกำลังใจให้อยู่ด้วยนะจ๊ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ